อะไรอ่ะ
นะ
เออ
ตานะ
เออ
ตานะ
เออ
แม่นะ
เออ
วานนะ
เอาแค่พี่
ไอ้แกไอ้แกพูด
ให้ ให้ให้ให้พ่อเป็นครูฝึก
อ่าไง
ไอ้ไอ้หนูจะเป็นทหาร
จ้า
ทหารเกณฑ์ใหม่
อ่า
ให้พ่อสั่งงานทางสั่งเอ่อทำอะไรเนี่ยเหรอ
อ่ะ
เอาเถอะหน้าตามใจหน่อย
โอ้ย นี่
ตามใจลูกมึงหน่อย
อืม แล้วกูไม่เคยเป็นทหารด้วย
โอ้หน้า
กูเป็นกูจับใบดำใบแดงได้กูก็หนี
อ่ะ
เออทหาร ทั้งหมดตรง
อืม
เฮ้ยมันได้ยินจริงๆด้วย
โอ้โห
มันรู้เรื่องว่าไอ้หารต่อไปมันจะหายไว้เข็ม
ไปเลยแหม อกหักนางเนิร์ดจะมาหวดกูไปไกลๆเลย
ชิบหายนี่พึ่งพาไม่ได้จริงๆ
นี่
ทหารทั้งหมดตรง ทหาร หน้าเดิน
โอ้
ว้าว ทหารหยุด โอ้โ
อ่า
สุดยอด
หนะจังหวะตะคน
เนี่ย
หมอมัน
ไปไกลเลยไม่ต้องมาหลอกกู
เอาสักปิด
อืม
ถุยน้ำลายกับกูด้วย
นะนะ อ่า
เออเออ ทหารซ้ายหัน ทหารขวาหัน
อ่า
โอเค
โอ้โห เยี่ยมเยี่ยมลูกเยี่ยม
อ่า
ทหารกลับหลังหัน
โอ้ อ่า
โอ้โห
อ่า
เยี่ยมจริงๆเออเดี๋ยวพ่อจะพาไปฝึกให้คล่องนะเดี๋ยวพ่อก็จะพาไปฝากเขา
มา
เออไม่
แก๊
เออ
แก๊ วู้
อะไรลูกอะไร
วู้
มันไปอยู่ตรงนู้น
อ่ะ
ทำไมลูก
ไปพูด
ไอ้หนูจะเป็นครูฝึก
อ่ะแก๊อ่ะวู้
เป็นทหารทหารเกณฑ์
อ่ะ พูด
เอาตามใจลูกมึงหน่อย
อ่ะ
ตามใจมันหน่อย
ตามใจหน่อยเฮียชิบหายคนใบ้สั่งคนบ้ามันจะรู้เรื่อง
โอ้ยมึงไม่บ้าหรอกมึงพอจะรู้เรื่องบ้าง เอา
ไอ้แก๊
กูคอยดูให้กำลังใจ
เนี่ย เนี่ย ไอ้แก๊ อ่ะ
อะไรวะกูก็ฟังไม่ออกกูไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร
ฝนมันตกมาเยอะจะไม่ให้พ่อหากบหาเขียดเหรอ
อืม
อะไรวะแอ
เฮ้ย
กบไม่เบนเขียดแอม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 
ไอ้แก๊
อะ
อ่ะ
ไม่รู้แปลว่าอะไรอ่ะ
มันยังไงอะลูก
โอ้โห โง่หาย
โอ้มันเป็นใบ้แต่มันด่าชัดว่ะ
พูดอะ ไอ้แก๊ อ่ะ
อ๋อทหารทั้งหมดตรง
อ่ะ
ไอ้ที่ผาใต้เอเอฟกูจะไม่รู้เหรอ
ตั้งใจ
ไอ้แก๊ อ่ะ เนี่ย มา อาแก เจ้ อ่ะ
ไม่เข้าใจอ่ะ
หงานมาแอเอฟแอแล้ว แสดงว่า เขียดสองตัวแอฟแอ
นี่นะคิดอะไรมันสร้างสรรค์เถอะ สับปะรดตลอด
ก็มันแอฟแอเอฟแอ หายไม่เคยแอฟได้หรอก เอาอันนั้นผมประกาศอะไรอ่ะ
อาแก เจ้ อ่ะ
เรื่องที่อะไรอะแอฟแอ มันยังไง
เหี้ยเอ้ย
พ่อไม่เพลียแล้วลูก
อาจารย์ อ่ะ อ่ะ
ทหารหน้าเดิน ไอ้ที่หายก็เอเอฟเอ โอ้ยกูเวรกรรม
อาจารย์อ่ะ อ่ะ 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 เนี่ย ยัง อาจารย์
เออทีนี้กูรู้แล้วกิ๊บ ต้องหยุดสนิท
อาจารย์ กิม
อ้าวแล้วมึงไปมองหาอะไรแล้ว แล้วมองไปทางข้างหน้าด้วย มองหาอะไร ฮะ มองหาอะไร
หาที่มันบอก กูไม่เห็นใครออกเลยลูก
กิมปี้
ก็นั่นยังหาอยู่เนี่ย
อืมนะ
อะไร
กิมปี้
เออ
อ่า อ่า
ซ้ายหัน
อ่า
ที่หากินปี ซ้ายหันกินปีกูก็มัวจ้องอยู่เนี่ย
อืม
นึกว่าจะลอยไปบ้านสักพวง โอ้เออให้หนูหนูโอ้พ่อฟังไม่ค่อยรู้เรื่องขอโทษด้วยเอาเอางี้นะนะ
เอาเดี๋ยวไว้วันหลัง
ว่าเอาไว้วันหลังวันหลัง
ซ้อมใหม่เถอะลูก
เออถ้าทำงานเรียบร้อยเดี๋ยวพ่อจะหัดพ่อจะฟังเองให้คล่องปากเออ
นะ
กินข้าวยังลูก
หนูลงมาแล้วคุณแม่ไม่ไหวเหรอคะ
แจ่มจันทร์